สมเด็จเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐี เนื้อผงโขลกโบราณนะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับวันนี้มีมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยกันอยู่สองแบบนะครับเป็นกรรมการทั้งคู่ นะครับหน้ากากเงินกับหน้ากากทอง นะครับ สำหรับองค์แรกเนี่ย สภาพก็สวยใช้ได้เลยนะครับ มี บิ่นนิดนึงตรงนี้เป็นธรรมดาของ เนื้อผงนะครับ ด้านหน้าฝังตะกรุดทองคำเก้าดอกนะครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังก็อุดของมงคลต่างๆรวมทั้ง หน้ากากทองคำ นะครับใต้ฐานเนี่ย กดเลข นะสำหรับเลขเนี่ยนะครับหมายเลขสามหนึ่งนะหมายเลขสามเนี่ยตอกเอียงนิดนึง กดเอียงนิดนึงนะครับกดตอนเปียก แล้วก็ด้านหลังเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสามหนึ่งนะครับ